รุ่นนี้มันจะมีความเบาและบางกว่ารุ่นที่แล้วนะครับแล้วก็ผิวสัมผัสบอลเนี่ยมันก็จะ texture พื้นผิวเนี่ยมันก็จะมีสัมผัสที่ดีกว่านะครับตรงนี้คือข้อดีที่รองเท้า Adidas X Ghosted รุ่นใหม่เนี่ยที่มีครับ ส่วนเวลาสัมผัสบอลเนี่ยแน่นอนว่าบอลเนี่ยมีการติดเท้าได้ดีกว่ารุ่นที่แล้วอย่าง Adidas เองเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่ามันเป็นรองเท้าที่ยิงเต็มข้อได้ดีมากครับแล้วก็รุ่นนี้ผ้าหนีบที่อยู่บริเวณหลังเท้าบริเวณตรงโหนกเท้าเนี่ยก็มีความบางและก็มีความ smooth มากกว่าเดิมด้วยครับ ส่วนการเล่นบนพื้นหญ้าเทียมเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีการติดบนพื้นหญ้าเทียมอ่ะได้มากกว่าตัวที่เป็นปุ่มอันเดิมเพราะว่าตัวเนี้ยพื้นตัวปุ่มรองเท้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบปุ่มแบบใบมีดนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็ซื้อแบบร้อยปุ่มเล่นจะดีกว่านะเพราะว่าปุ่มแบบนี้น่าจะเหมาะกับหญ้าจริงมากกว่าครับอันนี้คือความรู้สึกที่ผมมีกับ Adidas X Ghost นะครับรุ่นใหม่หลังจากที่น้องเขาได้ลองเล่นดูแล้วนะครับ